สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับเซลล์พลอยปฏิพัทธ์ออโต้นะคะสำหรับวันนี้พลอยยังอยู่นะคะกับรถ 7 ที่นั่งนะคะ SUV นะคะ เป็น Toyota Fortuner เครื่อง 2.4 ตัว V นะคะ ปี 2016 นะคะ ลูกค้านี่ค่ะ ลูกค้าท่านใดที่สนใจนะคะ สามารถสอบถามพลอยได้เลยนะคะ เดี๋ยวพลอยให้ชมภายในนะคะ ว่ามีออปชันอะไรบ้างนะคะสำหรับคันนี้นะคะ คันนี้นะคะเป็นตัวออโต้เครื่อง 2.4 นะคะ ลูกค้าเป็นตัวขับเคลื่อน 2 ล้อนะคะ มีกล้องมองหลังแล้วเรียบร้อยนะคะ เปิดปิดอัตโนมัติด้านหลังนะคะ ลูกค้านี่ค่ะ ได้สบายสะดวกสบายต่อการใช้งานมากๆเลยนะคะ ถ้าด้านหลังไม่มีห้องผู้โดยสารนะคะ สามารถเก็บเบาะวางของได้เลยนะคะ นี่ค่ะ สวยมากนะคะ ลูกค้าท่านใดที่สนใจนะคะ นี่พลอยแนะนำเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูออปชันภายในคันนี้กันว่าเขามีออปชันอะไรบ้างนะคะ ภายในก็จะเป็นตัวระบบไฟฟ้านะคะ ได้เบาะคนขับปรับไฟฟ้านะคะนี่ค่ะ เป็นเบาะหนังสีน้ำตาลเข้มนะคะ พวงมาลัย multifunction push start นะคะ เกียร์ออโต้ แอร์ออโต้นะคะ ลูกค้านี่ค่ะ สวยมากเลยนะคะ ด้านหลังก็กว้างมากนะคะ นั่งได้สบายๆเลยนะคะ ลูกค้ามีที่พักแขนเรียบร้อยนะคะ มีแอร์ตอนที่ 1 ตอนที่ 2 ตอนที่ 3 นะคะสำหรับลูกค้าท่านใดนะคะที่สนใจนะคะ Toyota Fortuner เครื่อง 2.4 นะคะ ปี 2016 คันนี้นะคะ ราคาตั้งขายอยู่ที่ 879,000 บาทเท่านั้นนะคะ คนซื้อเครดิตดีฟรีดาวน์ไปเลยนะคะ ลูกค้าท่านใดสนใจนะคะ สามารถสอบถามพลอยได้เลยนะคะ คลิปต่อไปพลอยจะนำเสนอรีวิวคันไหนฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยค่ะ